ครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับผม สวัสดีนะครับทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณพลอยศรีนะฮะสวัสดีครับ สักครู่นะครับใจเย็นนะฮะเดี๋ยวมาพูดคุยกันครับ เข้ากันมายังครับเข้ามายังครับ สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับมา <laughs> ไวครับวันนี้มาไวฮะคือฝนตกมาก มากเลย แบบตกไปอยู่แล้วฟ้าร้องตุ้มตุ้ม มาถึงโลแล้วคือเสียดายฮะคืออยากไลฟ์ดูดิฮะสภาพ ฝนตกยังไม่หยุดเลยฮะคือตกพรำๆอยู่นะฮะ ตกพรำๆอยู่ฮะ ดูนะครับ ผมจะมาไลฟ์ตรงนี้ฮะ ดูนะครับ เป็นดูนะฮะ ซึ่งมีเหตุการณ์จริงนะครับคือเสียดายโลฮะเสียดายโลมากครับคือผมเนี่ยฝนยังลงเม็ดอยู่เลยเห็นไหมครับทุกท่านครับ คือเสียดาย location นะดูฮะ ดูนะครับฝนยังตกเลยฮะดูฮะคือผมเสียดายโลมากคือผม คือถ้าเดินไปมันก็ไม่เต็มรูปแบบนะครับ กราบขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับทุกท่านนะครับนี่ฮะคือเนี่ยผมจะมาโลนี่ฮะคือเป็นโลแบบที่เขาแบบ คืออะไรสาวออฟฟิศนะฮะคือเขา มีความสัมพันธ์กับรปภ.อะไรเงี้ยนะ ผมเคยมาครั้งหนึ่งฮะคือมันหลอนมากโลนี้ฮะคือหลอนแบบสุดๆนะ แล้วคือแบบ เน็ตมันจะตัดตลอดนะโลนี้ใครเคยเข้ามา ดูแล้วครั้งหนึ่งก็อาจจะจำได้นะครับ ดูนะครับ เป็นโลใหญ่มากฮะ ดูนะครับผมให้ดูรอบๆ ทางเข้าน้ำท่วมฮะคือตกมากฝนตกผมมาแล้วตกจริงๆฮะตกฮะ ใครจำได้มั้ยผมเคยมากับน้องลูซี่ฮะ แล้วก็จะมีแบบอะไรอ่ะ คือเอาแบบ เอาคนมายิงทิ้งอ่ะคือธุรกิจมืดกัน คือถ้าเดินไปมันไม่เต็มรูปแบบครับคือดูนะฝนลงเม็ดแล้วถ้าเกิดฟ้าร้องมาเงี้ยคือฟ้าร้องเสียงดังมากครับ ว่าไงครับแอดมินฮะ แอดมินครับ <laughs> ว่าไงฮะ แอดมิน แอดมินครับ แอดมินเดินดูสักแป๊บไหมแอดมินครับ คือ ยังไงอะ ดูนะครับ ฟังเสียงฟ้าฮะฟังเสียงฟ้าครับ ฟังเสียงฟ้าดูฮะร้องตุ้มทุ่มไหมได้ยินไหมฮะคือน่ะฟ้าแลบนะครับจริงๆครับ ดูนะครับเหมือนใครยืนอยู่ที่หน้าต่างใช่ไหมฮะเห็นไหมครับ ดูดีครับดูดีๆฮะ ฝากถึงพี่นั่นด้วยฮะคือพี่ ได้ของรางวัลแล้วพี่ไม่ทักผมมานะฮะเดี๋ยวผมดูรายชื่อก่อนนะครับ คือพี่จะสละสิทธิ์หรือว่ายังไงฮะ เดี๋ยวผมดูรายชื่อก่อนครับคือผมว่ามา เดี๋ยวผมเอารถมารถใหญ่มาจอด คือโลนี้มันหลอนที่หลอนมากฮะคือมันได้ใจคืออยากมาอ่ะพิสูจน์มาสัมผัสอีกครั้งฮะ ถ้าฟ้าร้องผมขอหยุดนะฮะเดี๋ยว ให้เดินดูได้ มีอยู่สองท่านครับไม่ยอมทักผมมาฮะพี่ครับพี่ได้ของรางวัลนะครับ จาก EP ที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจดชื่อไว้ เสียง ฟัง ไม่มีบ้านผู้คนนะครับจริงๆฮะคือแต่เสียงหมา ฟัง เป็นรกร้างทั้งหมดเลยฮะเนื้อที่กว้างขวางมากครับฝนตกเลยฮะดูฝน เมื่อ ดูดิฮะน้ำฝนตกแรงมากครับวันนี้ฮะ แอดมินต่อไหมครับแอดมินพิมพ์มาบอกนะ มันจะขึ้นมาแอดมิน คือฝนมันตกถ้าฟ้าร้องคือเดี๋ยวเราคือมันเสี่ยง เฮ้ย เหมือนที่คนยืนเลยฮะ เหมือนที่คนยืนฮะ เฮ้ยเสียงใครวะ ดูครับคือฝนตก เมื่อเย็นเลยฮะคือผมมาจอดรถตกแบบ คือเพิ่งอยู่ตะกี้ฮะตก แรงมากครับ วังเวงมากนะดูวังเวงฮะ โอเคครับแอดมินครับคือเดี๋ยวผมจะชดเชยให้นะคือยังไงอะ ฟ้ามันร้องด้วยครับได้ยินไหมฮะ ขนลุกฮะตรงนี้ฮะผมเคยเจอครับ แบบจะๆเลยฮะตรงนี้ฮะ ตรงบริเวณนี้นะครับ มันเป็นสามชั้นฮะเป็นสามชั้นแล้วเขาจะเอาเอ้ยเสียง มีเสียงครับ คือเขาจะเอาพวกอะไร นักธุรกิจสีเทาอะไรประมาณนี้ มาแบบมา ฆาตกรรมแล้วก็เผาในห้องตรงถัดไปนะฮะใครจำได้บ้างครับ อะไรผมข้างหน้าฮะเห็นไหมฮะ เห็นกันไหมครับ เห็นไหมครับตรง เฮ้ย เห็นไหมฮะเห็นกันไหมฮะแคปไว้แอดมินเห็นไหมฮะ ตรงด้านในตรงมีอยู่สองลายฮะที่เขา มาเผา มาเอามายิงแล้วก็เผาในห้องนะฮะ แล้วตรงแถวนี้ฮะคือจะเป็นเห็นไหมฮะป้อมรปภครับ อยู่ตรงนั้นนะเขาจะยิงกันตรงนี้ฮะคือรักสามเศร้าอะไรประมาณนะฮะ เมื่อหลายปีแล้วฮะคือผมเคยมากับน้องลูซี่ครั้งหนึ่งฮะ นานแล้วครับแต่นานแล้วฮะ ภาพกระตุกฮะ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่เขาเผายังอยู่สภาพเดิมฮะเอ้ย มันเสียง คล้ายๆคาง ผีอะไรประมาณนี้ ตรงไหนวะ ฝนตกไม่มีคนแน่ครับผมรับประกันได้ไม่มีคนแน่ฮะ แต่ผมได้ยินเสียงครับ ฟ้าแลบ ฟ้าแลบ เดี๋ยวผมให้ไปดูจุดหนึ่งฮะเดี๋ยวเอาไว้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบวกรางวัลเพิ่มไปให้ฮะอีกเดี๋ยวอาจจะเป็นชดเชยฮะเดี๋ยวไวๆนี้อาจจะเป็นวันสองวันนี้ฮะเดี๋ยวไปชดเชยให้ครับ วังเวงฮะ เหมือนคนนะครับ เสียงคล้ายๆลากอะไรอะ ฟังดีๆเลยครับ ฟังดีๆเฮ้ย แอดมินพิมพ์สองท่านเลยสองท่านนะที่ได้รางวัลเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับเป็นปลาทองฮะ พิมพ์บอกเขาหน่อยครับเดี๋ยวเขาน่าจะดูผมลืมชื่อฮะ น่าจะอยู่บนรถฮะเดินไปก็คงจะ แบบ ชื่อพี่อะไรผมลืมชื่อฮะ ให้เขาทักมาเลยฮะ แอดมินครับช่วยพิมพ์ชื่อพี่อะไรผมลืมชื่อครับ มันติดอยู่ที่แล้วนึกอยู่ฮะนึกเดินไปนึกไป คือผมไม่อยากเก็บไว้อยากให้ได้ฮะ คือเป็นแบบ เขา คือเขาตอบมาเขาก็อยากได้นะครับ เป็นคนใหม่ฮะสองท่านฮะ แอดมินจำได้ไหมครับแอดมินนะ ชื่อ อะไรผมลืมผมลงมาในกลุ่มก็ลงนะฮะ คือเขาอาจจะเป็นคนใหม่ฮะคนใหม่หนึ่งท่านครับแล้วอีกคนหนึ่งได้เป็นแฟนตัวยงฮะบวก2ฮะ ผมลืมชื่อเขาครับถ้าเห็นรูปแล้วผมจะร้องอ๋อเลยฮะ แต่บางครั้งก็จะเข้ามาแบบทีหลังฮะ ชื่อพี่อะไรผมลืมนะครับ อยู่สองท่านเอ้ย ได้ยินไหมฮะ ไปดูร่องรอยฮะที่เขาเดี๋ยวผมเดินแค่ตรงนี้ฮะคือมันมี3ชั้น คือ ฟ้ามันแลบฮะคือสัญญาณเน็ตมันอาจจะหลุดด้วย คือเสียดายครับ เดี๋ยวเรามากันใหม่นะฮะ ฟังเสียงฮะคล้ายๆอะไรฟังเสียงให้ดีๆฮะ ฟังครับ รถกับส่วนรถนะฮะฟังเสียงครับ ก็เป็นห้องตรงนั้นฮะที่เขามาเผาฮะเมื่อก่อนเป็นคล้ายแบบ ที่นอนฮะ โอ้ย ตรงจุดนี้ฮะที่เขาเผา คือเขาหลอกมายิงทิ้งฮะตรงนี้ ตกใจฮะเตะไอ้นี่ ฟังเสียงฮะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย โอ้ย เสียงฮะมันมีเสียงครับ เสียงชัดมากครับได้ยินไหมฮะ เสียงคล้ายๆคนร้องอะไรประมาณนั้นครับ ครับผมเดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมไม่ชดเชยให้ครับไปไวเนี่ย คงจะไม่นานเดี๋ยวผมจะชดเชยให้นะครับ ผมเสียดายโลผมถ้ามันไม่เต็มรูปแบบฮะ มันคืออย่างไงฮะ มันไม่เต็มรูปแบบจริงๆครับ มันเหลืออีก2ชั้นเดี๋ยวผมจะมาใหม่ฮะ เดี๋ยวผมขอดูรายชื่อครับ รายชื่อท่านใดฮะผมไม่อยากเก็บไว้คือเขาอยากได้เขาถึงตอบมานะครับ น่าจะอยู่บนรถแล้วฮะ อ๋ออยู่นี่ฮะเดี๋ยว โอเคครับ เป็นคนที่คุ้นดีฮะคนหนึ่งคนแล้วคนใหม่คนหนึ่งฮะที่เขาแชร์ให้คือชื่อพี่สุวิทย์ครับ สุวิทย์พ่วงธรรมนะครับหนึ่งท่านนะฮะคือพี่ทำถูกกติกาแชร์ให้ทีมงานเรานะครับพี่สุวิทย์ครับทักมาด้วยนะครับสะดวกทางไหนทักมาเลยครับพี่สุวิทย์ครับพ่วงธรรมนะครับ แล้วพี่สันติสุขครับพี่สันติสุขครับ พี่สันติสุขนะครับ พี่สันติสุขนะครับเดชสนนะครับทักมาฮะทักมา พี่พิมพ์มาที่ในเพจก็ได้ฮะในแชทเพจเลยครับพี่ เดี๋ยวผมจะบวกรางวัลให้งวดหน้านะฮะเจ๊ตามนี้เดี๋ยวผม คือยังไงอะ ครับผมยังไงก็ กราบขอโทษจริงฮะกราบขอโทษกราบขออภัยจริงๆนะครับทุกท่านครับคือมัน เนี่ยฟ้าร้องเนี่ยคือมันเสียว เดินไปเสียวไปครับจริงๆฮะผีผมไม่กลัวผมบอกผมไม่กลัวผีไม่กลัวแต่กลัวฟ้า ไม่รู้ว่าสาบานอะไรไว้มั่งหรือเปล่าครับ ผมไม่รู้จำไม่ได้คือสาบานอะไรไว้มั่งหรือเปล่ากลัวฟ้าผ่าลงมา มันเป็นกลางคล้ายๆกลางทุ่งนาครับตรงบริเวณเนี้ย คือมันเป็นเรื่องจริงฮะติดถนนใหญ่เป็นนอกนั้นเป็นบริเวณเป็นทุ่งนาทั้งหมด เป็นทุ่งนาฮะเป็นทุ่งนาเขามา สมัยหลายสิบเป็นสิบปีฮะคือมันเป็นโรงงานฮะตรงนี้ ผมผ่านไปผ่านมาประจำถึงรู้ประวัติดีฮะตรงนี้ เมื่อก่อนผมทำงานอยู่แถวแถวนี้ใกล้ๆเนี่ย คือประวัติผมรู้หมดตรงนี้ ครับค่ำคืนนี้ครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมชดเชยให้นะครับ เรื่องรางวัลไม่ต้องห่วงฮะคือเดี๋ยวผม เตรียมไว้ให้ฮะ เดี๋ยวจะชดเชยให้นะครับ ครับกราบขอบพระคุณมากครับทุกท่านครับคืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ